จูงกะ จุงกะเด้อจุงกะไม่เอาบางปูน สวัสดีนะคะ พ่อแม่พี่น้อง ซูสเดยสรุลเจียเต อืม สวัสดีนะคะ สบายดีไหม เนียงสลันบอง น้องรักพี่ บังโนอีนา บังโนอีนา พี่อยู่ที่ไหน โมโมมรัวเนียง มามะ มาหาน้อง เนียงบรอ น้องขี้เร บองละออ พี่โล หรือบองซัมเบิม ซัมเบิมก็ handsome man handsome man ก็แปลว่าหล่อภาษาอังกฤษ I love you โอ้ <laughs> ก็ I can speak only little bit okay.